สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการทำดอกไม้ กระดาษจากกระดาษทิชชู่นะคะ ในที่นี้เราจะใช้3สีคือ สีแดง สีเหลือง สีเขียว แต่ละชิ้นมันจะมีหลายชั้น เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ในที่นี้ 33 คูณ 33 เซนติเมตร ชิ้นนี้เราจะใช้เฉพาะสีแดง ส่วนสีขาวเราจะลอกออกนะคะ ส่วนสีเหลืองเราใช้หมดเลย สีเขียวนี้ ก็จะใช้เฉพาะด้านที่เป็นสีเขียว สีขาวก็จะดึงออกนะคะ จะทำสีแดงก่อน ช่วงที่ดึงออกนี้จะใช้เวลานานอยู่นะ โอ้ สีแดงนี้ดึงง่าย สีแดงนี้ โอ้ ดึงออกง่ายนะคะ สีแดงดึงง่ายอยู่ ส่วนที่ดึงออกนี้มันเราก็นำไปใช้ได้อีกนะคะ จะเอาไปเช็ดปากหรือ ทำดอกไม้ได้อีกก็ได้นะคะ นี่สีขาวแต่ว่าจะบางมาก เก็บไว้เลยนะคะ เอาแบบนี้เลย แล้วก็พับตามรอยเดิม เราจะตัดเส้นนี้ แล้วก็พับรอยเดิม แล้วก็ตัดอีกทีตรงนี้ ตัดประมาณ ครึ่งเซนติเมตร ตัดเพื่อให้กระดาษมันแยกออกจากกันนะคะ สีแดงวางไว้ ต่อไปสีเหลืองเราเอาหมดเลย เราหมดเลย ตัดอย่างเดียวนะคะ สีเขียว เอาเฉพาะที่เป็นสีเขียวดึงสีขาวออก เราจะเอาหมดเลยจริงๆก็ได้ แต่ว่า มันจะหนาไปนะคะ ก็เลย ดึงออก แล้วก็ตัด พับตามรอยเดิมที่ เหมือนตอนแรก ตรงนี้ สีเขียวเบี้ยวนิดนึง เราจะเอาสีเขียวไว้ล่างสุด กลับกระดาษ ให้สีเขียวอยู่ข้างบน ด้านที่เป็นมันจะมีขาว ขาวนิดหน่อยปนมานะคะ แล้วก็เขียวจริงๆ เอาด้านที่เขียวจริงๆนี้ขึ้นข้างบน เขียวเข้ม จากนั้น ตรงกลาง จะเป็นสีเหลือง สีเหลือง บนสุดจะเป็นสีแดงนะคะ หันด้านสีแดงขึ้นข้างบน ตอนนี้จะเริ่มพับแล้ว พับขึ้นข้างบน ยกขึ้นมา พับข้างล่าง ยกขึ้นยกลง สลับกัน นักเรียนประถมก็ทำได้นะคะ บางทีอนุบาลยังทำได้เลย ง่ายมาก ตอนนี้คือพับเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือรีดรีด ให้กระดาษมันอยู่ตัวหน่อยสิ จากนั้นเราจะใช้ เศษกระดาษที่เราตัดออกเมื่อกี้มุมของกระดาษ เอามาทำเป็น เชือกใช้แทนเชือกผูก เบาๆผูกตรงกลางนะคะ ให้เชือกนี้ อยู่ตรงกลางของกระดาษที่เราพับแล้ว ผูกเบาๆนะคะ ถ้าดึงเบาๆ ถ้าดึงแรงกระดาษมันจะขาด โบนี้จะขาด ดูว่ามันอยู่ตรงกลางไหม ไม่กลางเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ไม่กลาง ต้องเลื่อนให้มันอยู่ตรงกลาง ตอนนี้กลางแล้วค่ะ ต่อไป จะเริ่มทำดอกไม้แล้วทีนี้ ดึงชิ้นกระดาษ ขึ้นมาทีละชิ้น ที่เราผูกไว้รวมๆมันจะไม่หลุดนะคะ มันค่อนข้างแน่นอยู่ เราจะดึง ให้เสร็จเลย ข้างแต่ละข้างให้เสร็จก่อน ค่อยไปอีกข้างหนึ่งก็ได้ หรือจะดึงขวาทีซ้ายทีก็ได้ ดึงเบาๆ เราจะเอาสีเขียวไว้ท้ายสุด ไว้สีเขียวนี้เราจะไม่ดึงขึ้นมานะคะ ดึงเฉพาะสีแดงแล้วก็สีเหลือง จริงแล้วจะทำแบบไหนก็ได้แล้วแต่คนชอบ แต่ในที่นี้ อยากเอาสีเขียวไว้ ล่างสุด แล้วก็ไม่อยากดึง จะดึงขึ้นมาหมดเลยก็ไม่เป็นไร มันก็ได้อีกแบบหนึ่ง ข้างนี้เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ เมื่อกี้ดึงมาหลายชิ้นเลย ก็กลับมาจัดอีกทีหนึ่งก็ได้ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นดอกไม้ ใช้แต่งห้องในเวลามีวันเกิดเด็กก็สวยดีนะคะ ทำหลายๆชิ้น ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ